น จาก
เข้าไปดูสิ
สามโมง
เข้าไปดูกันเอง
บ่ายสามโมงถึงตีสามทุกวัน
แล้วไอ้
ชีวิตคนกลางคืน
เขียวร้าน ที่นี่เนี่ยเป็นสีเป็นซองได้ไหมขวดเราเราออเดอร์ไปแล้วไม่มาเลย
สวัสดีผู้คมผู้ชม
นี่ไงก็จะขึ้นว่าสีแดงไลฟ์สด หนูกดเข้าไปดู
ผู้ชมหนึ่งร้อยล้านคน
ขึ้น เอาไม่ขึ้นรูปคนเหรอ เป็นศูนย์แต่ของหนู จะ delay หน่อย
ผู้ชมหนึ่งร้อยล้านคน
delay เอาไม่ขึ้นรูป
ขอบคุณมาก ๆ ครับ วันนี้ทดลองทดลองออกอากาศ
อ่ะนี่ไง อันนี้คือหนู
ทดลองออกอากาศ คนเราต้องทำงานครับ ถ้าไม่ทำงานชีวิตจะไร้ค่า ทำงานทุกวัน มีรายได้เข้ามาทุกเดือน ชีวิตจะสุขสบาย
อืม
ถ้าคนเราไม่มีงานทำก็ไม่มีค่า
นี่ไง หนู หนูทัก
โอเคนะครับ สวัสดีครับ ผู้ชมหนึ่งคนจากที่ไหนครับ
จากไหนเดี๋ยว
อ๋อ จากไต้หวัน ไต้หวัน
จากมาเก๊าค่ะ
อ๋อไต้หวัน ไต้หวัน จากไต้หวัน แฟนคลับคนนี้จากไต้หวันรู้รู้รู้
ไปด้วย
โอเค โอเคสวัสดีครับ
ไปด้วยพี่ฟายไปด้วย พี่ฟาย เอ็ม แปดได้แต่น้ำส้มนะ
อ่า อ่ะ
ลอง
ไอ้ถ้าถ้ามีคนเอาอันนี้
bye bye
bye bye bye
ไปแล้ว นะ
ขนมจีบมาเอา
bye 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 ลงเลย
bye
ใส่ตู้เย็นไว้เนี่ยเด้
กด
bye
อ
bye bye กดดิส่งดิ
กดตรงไหน กดนี้มั้งปิด
เออรถมาแล้วลูก
ตกลง
แล้วก็